เรามากดบวกดีกว่า มาแล้วมาแล้ว เอาสูตรใสดีกว่า วันนี้จะมาสอนทำสไลม์ด้วยเด้อ อย่างแรกใส่กาวเข้าไปนะจ๊ะ คนคนคนจ้า เอาใส่น้ำเปล่าเข้าไป ใส่บอแรกหรือน้ำยาทำสไลม์นะคะ แล้วก็คนให้เข้ากันเลยจ้า อ่ะใส่แล้วอ่ะ ดู เอ้า สไลม์หายอะ สไลม์หายไปไหนอะ อะไรเนี่ย โอ้ จะมาเลือกสีนะจ๊ะ ต่อไปเลือกสีเลย เรากดสีฟรีบลูมแล้วนะ เอาสีฟรีบลูม สีบลูม บลูม บลูม ฟรีอะไรนะ ฟรี สีบราวน์ เว้ย สีอะไรนะ สีฟ้า จำชื่อไม่ได้เลย ใกล้เสร็จแล้ว ไม่อยากเอาแล้วกดวงกลมขีด โอเค กดซัก เสร็จแล้วว่าได้เงินด้วยค่ะทุกคนดูสิ มาเล่นเลย ให้รอนาน อะไรเนี่ย วะ นี่เรามาเล่นกันเลย อุ้ยเสียงฟินมากเลยอะ ต้องเปิดดังๆจ้า เปิดดังๆ เปิดเยี่ยมได้ดัง ยืดได้เลยนะ แค่นี้ก่อนนะ บ๊ายบาย